สวัสดีค่ะ พวกเราจากซิทคอมเรื่อง Jet Lag นะคะ category ของวันนี้ก็คือตำแหน่งงานในสนามบิน Immigration
Cabin crew
แม่บ้าน
พนักงานขายของ
พนักงานเซเว่นฮะ
Air Traffic Controller
ศุลกากร
สุนัขตำรวจ
ไม่ใช่
อ้าวก็มีเขามีรถตำรวจ
พ่อครัว
อ่ะแม่ครัว
ตำรวจอากาศ
โอเค นักบิน
ผู้ช่วยนักบิน
วิทยุการบิน
คนยกกระเป๋า
คนตรวจบัญชีสายการบิน
นักบินฝึกหัด
อ่าหมาที่บอกว่าเอาไว้ดมแบบระเบิดกับยาเสพติดอะคนคนคนที่จูงหมาเพื่อจะไปดมระเบิดกับยาเสพติด
คนขับรถกอล์ฟ
Captain this is Captain speaking.
ช่างไฟ
ช่างประปา
ช่างท่อ
คนทำความสะอาดห้องน้ำ
พนักงานช่วยยกกระเป๋าโอ้เหรอ janitor janitor ได้เนาะ
Ground
ช่างเชื่อม
ช่างเรียกว่ายาม
เอฟ บี ไอ
Air Marshal
คนขายซิม
พนักงานแลกเงิน
คนเช่าให้เช่ารถ
บอดี้การ์ดก็อตเซเว่น
คนขับแท็กซี่
คนขับแท็กซี่ หมดแล้วจริงๆ ผมแพ้แล้วครับ
น่ารักได้อีก
โอ้ผมแพ้แล้วครับ
ได้อีก
พี่มายบอกว่าขอทำเป็นตัวอย่างให้ด้วย <laughs> โอ้ผมแพ้แล้วครับ
ได้แค่นี้แหละ